สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเจ ชนาธิปเผยสเปคสาวที่ชอบเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้ยังโสดสนิทและยังไม่มีสาวในใจสำหรับนักบอลซุปตาเจ ชนาธิปสรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทยชุดแชมป์ AFF Suzuki Cup 2020 และแข้งใหม่ของคาวาซากิฟรอนตาเล่แชมป์เก่าเจลีกญี่ปุ่นร่วมพูดคุยกับเจนนิเฟอร์คิมนักร้องพิธีกรชื่อดังในรายการเจ๊คิมกินรอบวง EP 76 ในการสัมภาษณ์นอกจากชนาธิปจะเล่าถึงชีวิตการเป็นนักฟุตบอลเรื่องราวการค้าแข้งในญี่ปุ่นรวมถึงร่วมทานอาหารและร้องเพลงกับเจนนิเฟอร์คิมแล้วยังเผยสเปคผู้หญิงที่ชอบด้วยว่าก็มีสาวญี่ปุ่นเข้ามาบ้างแต่ก็เข้ามาขอถ่ายรูปจริงๆชอบผู้หญิงไทยมากกว่าแต่พอเราอยู่ไกลก็อยู่คนเดียวดีกว่าจริงๆชอบผู้หญิงที่เห็นแล้วโอเครู้สึกดีชอบผู้หญิงที่มีทัศนคติดีดูดีมีความคิดที่ดีทำงานเป็นชอบผู้หญิงขาสวยเล็บต้องสะอาดเป็นบุคลิกภาพเบื้องต้นแค่ยิ้มทำให้เรารู้สึกดีแต่ผมไม่มีเวลาให้ดังนั้นก็เลยไม่อยากมีแฟนสมมติปีหนึ่งผมไม่ได้กลับเขาก็คงไปคบกับคนอื่นทำให้รู้สึกว่าอยู่คนเดียวก็มีความสุขวันๆชีวิตผมไม่ต้องทำไรกินนอนซ้อมเล่นเกมคุยกับแม่จนแม่บอกว่าอย่ามีแฟนจะได้คุยกับแม่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ